สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK แนะนำรถเก๋งบ้านๆสภาพสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านได้เลือกชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคอยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะทุกๆท่าน ในวันนี้ค่ะเราแนะนำให้ชมกับรถบ้านใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมใช้ค่ะ ราคา 79,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้มีเอกสารให้ครบ พร้อมโอน ภาษีพรบปี 67 ค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่บางบัวทองเลยค่ะ Honda Jazz GD รถปี 05 บอดี้เดิมๆ สีเดิมตามการใช้งานนะคะ มีชุดแต่งรอบคันค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แต่สีก็ นิดหน่อยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ เกียร์ออโต้เข้าง่ายปกติ 7 สปีดใช้งานได้สบายนะคะ ภายในตามรูปเช่นกันค่ะทุกท่าน เบาะหน้าแต่งนะคะ คู่หน้าแต่งนะคะ เบาะ แอร์เย็นช่วงล่างดี ดิสเบรก4ล้อค่ะ ระบบ ไฟใช้ได้ครบ กระจกเป็นไฟฟ้า ปลายท่อแต่ง ล้อ te 37 ยางใช้ได้ค่ะ ลิ้นแต่งรอบคันนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะทุกท่าน รถสวยๆ ราคาประหยัดนะคะ 79,500 บาท สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ และควรเดินทางไปดูไปทดลองขับ ก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ